สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักวิธีการใช้งาน Smart Scan ใน Avast Premium Security นะครับ ซึ่งใน episode สอง สาม หนึ่ง สอง นะครับ ได้ผ่านมาแล้วผมก็แนะนำในส่วนของการใช้งานแบบคร่าวๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของประโยชน์ต่างๆนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการใช้ Smart Scan นะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเครื่องเรานะครับมีความปลอดภัยหรือยังนะครับ เราควรจำเป็นที่ต้องเรามีความจำเป็นที่จะต้องตั้งค่าในส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่งตัว Smart Scan นะครับมันจะสแกนประมวลผลให้เราค่อนข้างที่จะเขาเรียกประมวลผลให้เราค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าหรือไม่ตั้งค่าตามที่เขาแนะนำได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ Avast เลยนะครับ ผม Windows M นะครับ ไปที่ Desktop นะครับ หลังจากนั้นผมกด เอ วี
A V Avera Media Assist Central forty-eight A V Avast Premium Security thirteen of sixty-nine.
นะ นะครับ Avast Premium Security นะครับ Enter เข้าไปครับ
Avast Premium Security, Pane. Avast Premium Security, Pane.
นะครับ ตอนนี้พอเรา Enter เข้ามามันจะอยู่ที่ Avast Premium Security Pane นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมแท็บลงมา
Avast Document, button.
ข้ามไปที่เนื้อหาหลัก ข้ามไป
นะครับ ก็ Control Home ขึ้นไปข้างบนครับ
Button.
ข้ามไปที่เนื้อหาหลัก
นะครับ ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมได้อธิบายการทำงานแบบคร่าวๆนะครับใน episode ที่แล้วแล้วนะครับว่าเมนูแต่ละเมนูทำยังไงนะครับ ข้ามไปที่เนื้อหาหลักตัวนี้เราสามารถที่จะข้ามไปที่เนื้อหาหลักเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราจะเข้าไปใช้งานตัว Smart Scan นะครับ เดี๋ยวผมลอง Enter เข้าไปดู
Main landmark.
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง
Head visited link.
Run Smart Scan
อ่าครับนะครับ พอ Enter มามันก็จะโดดมานะครับ กระโดดมา
Heading level one.
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง
นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง เราก็เลื่อนลูกศรลงมา
Visited link.
Run Smart Scan
นะครับ Run Smart Scan Run Smart Scan ตัวนี้นะครับ หรือเรากด H ลงมาเลยก็ได้นะครับ มันจะกระโดดมาที่ heading นะครับ อันนี้ผม Control Home ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
Button.
ข้ามไปที่เนื้อ
นะครับ เดี๋ยวผมลองกด H ดูนะครับ
Banner landmark. Avast Premium Security heading main landmark.
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง
นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะกระโดดขึ้นมานะครับ โอเค ผมเลื่อนลูก Control Home ขึ้นไปข้างบนนะครับ
Button.
ข้ามไป
นะครับ Control Home ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา เดี๋ยวผมจะทบทวนนะครับ ให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละเมนูสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไล่ทำคลิปนะครับ การใช้งานโดยละเอียดให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Banner landmark heading level one Avast Premium Security.
นะครับ ตรงนี้เป็นแบนเนอร์นะครับ
Button.
การแจ้งเตือน
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือนต่างๆที่เกี่ยวกับ ความปลอดภัย
Button.
เปิดเมนู
นะครับ เลื่อนลูกศรลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดเมนูนะครับ เปิดเมนูตรงนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่า การใช้งานอะไรต่างๆ การลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ
Button.
ย่อเล็กสุด
Avast Premium Security.
ย่อเล็กย่อเล็กสุดก็คือลักษณะคล้ายๆกับ Minimize นะครับ ก็ปิดหน้าต่างลงไปชั่วคราว
Button.
ปิด
Avast Premium Security.
ปิด Avast Premium Security ก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ออกไปนะครับ แต่ว่าตัวโปรแกรม Avast ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ต่อให้เราปิดออกไป
Navigation button current button current page graphic.
เปิดเมนูตามบริบทเพื่อดูคำอธิบายรูปภาพที่หายไป
ครับ Navigation Pane นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นเมนู Navigation นะครับ
Button current page.
สถานะ
นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าปัจจุบันนะครับ Current Page
Menu button collapse submenu.
ใหม่
ใหม่ก็คือมีอะไรบ้างนะครับ มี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 อะไรใหม่บ้างในการอัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
Menu button collapse submenu.
การปกป้อง
การปกป้องนะครับ การปกป้องก็คือการป้องกันนะครับ การป้องกันต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่เข้าไปดูได้
Menu button collapse submenu.
ความเป็นส่วนตัว
ความเป็นส่วนตัวก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ การตั้งค่า การตั้งค่าการทำงานไม่ให้มันรบกวนนะครับ
Menu button collapse submenu.
ผลการทำงาน
ผลการทำงานก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นการเป็นรายงานการการสแกนรายงานการตรวจจับไวรัสนะครับ
Main landmark heading level one.
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง
นะครับ
Visited link.
Run Smart Scan
นะครับ ตรง Run Smart Scan นะครับ การใช้ Smart Scan นะครับ เราก็มาที่หน้าแรกเลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้วิธีที่ผมได้แนะนำข้างต้นแล้วนะครับ หรือว่าเราเลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอคำว่า Run Smart Scan นะครับ หลังจากนั้นผม Enter ไปครับ
Avast document, blank, main landmark.
กำลังสแกนหาปัญหาในการตั้งค่าศูนย์
Percent, heading level.
หนึ่ง
นะครับ หลังจากนี้นะครับ
พบสองปัญหาในการตั้งค่าระบบ
Heading level.
หนึ่ง
มันก็จะสแกนปัญหานะครับ สแกนหาปัญหาที่อาจจะไม่เรียบร้อยในเครื่องเรานะครับ เวลาเราใช้งานเวลาเราตั้งค่าอะไรนะครับ มันก็จะเจอ มันก็จะเสนอเสนอแนะนะครับ ตัวปัญหาที่มันคิดว่าเครื่องเราจะไม่ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผม Control Home ขึ้นไปข้างบนนะครับ
Button.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
ข้ามไปที่เนื้อ
Banner button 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 main.
ปัญหาที่พบ
นะครับ ลองดูนะครับ จนกว่าจะเจอคำว่าปัญหาที่พบนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
ไวรัสและมัลแวร์
นะครับ อาจจะเจอไวรัสและมัลแวร์นะครับ
ปัญหาที่พบ ปัญหาขั้นสูง
นะครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ
ปัญหาที่พบ
Out of grouping heading level one.
พบสองปัญหาในการตั้งค่าระบบ
นะครับ ก็เขาก็จะแจ้งนะครับว่าพบนะครับ พบสองปัญหาในการตั้งค่าระบบนะครับ ก็ปัญหาก็คืออาจจะเกี่ยวกับการตั้งค่าระบบของเรานะครับ
การตั้งค่าในปัจจุบันของคุณอาจเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
นะครับ มันก็จะอธิบายแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
โปรดใช้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เพื่อป้องกันเครื่อง พี ซี ของคุณ
นะครับ มันก็ให้เราตั้งค่าเพื่อที่จะให้เครื่อง พี ซี ของเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
Table with two rows and two columns checkbox checked.
อาจมีมัลแวร์หรือการคุกคามอื่นๆที่ทำงานอยู่ในหน่วยความจำเครื่อง
ตรงนี้
พี ซี ของคุณ เปิด
Data execution.
นะครับ ตรงนี้นะครับปัญหาที่หนึ่งนะครับ ให้เขาแนะนำให้เราเปิด Data Execution นะครับ เพื่อที่จะป้องกันพวก malware พวกอะไรต่างๆ
Checkbox checked. Prevention.
เพื่อตรวจสอบโค้ดที่เป็นอันตราย
Left paren.
จะเปิดใช้งานหลังรีสตาร์ท
Right paren.
นะครับ
Checkbox checked. Checkbox checked. Prevention.
เพื่อตรวจสอบโค้ดที่เป็นอันตราย
Left paren.
จะเปิดใช้งานหลังรีสตาร์ท
Right paren.
นะครับ ถ้าเราเช็คอยู่นะครับ ถ้าเราเลือกดำเนินการมันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงให้เรานะครับ หลังจากที่เรารีสตาร์ทเครื่อง
Row one, column one. Column two.
อาจมีมัลแวร์หรือการคุกคามอื่นๆที่ทำงานอยู่ในหน่วยความจำเครื่อง พี ซี ของคุณเปิด
Data execution.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Prevention.
เพื่อตรวจสอบโค้ดที่เป็นอันตราย
Left paren.
จะเปิดใช้งานหลังรีสตาร์ท
Right paren. Checkbox checked.
คุณจะสามารถดูการแจ้งเตือนขณะที่ไม่ได้ใช้งานเครื่อง พี ซี ได้
นะครับ อันนี้ถ้าอันไหนที่เราเลือกไว้นะครับ นั่นหมายความว่าเราเลือกที่จะตั้งค่านะครับ
Checkbox checked.
ปิดใช้งานการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกเพื่อให้เป็นส่วนตัว
นะครับ
Row two, column one. Checkbox checked.
ปิดใช้งานการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกเพื่อให้เป็นส่วนตัว
นะครับ
Blank, column two.
คุณจะสามารถดูการแจ้งเตือนขณะที่ไม่ได้ใช้งานเครื่อง พี ซี ได้
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นหัวข้อที่ให้เราเลือก แล้วก็จะเป็นรายละเอียดที่อธิบายในการทำงานของหัวข้อนั้นๆนะครับ ถ้าเราเปิดคืออะไร ถ้าเราปิดคืออะไร
ปิดใช้งานการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกเพื่อให้เป็นส่วนตัว
Out of table.
สองปัญหาที่เลือก
นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาแรกนะครับ ปัญหาแรก ต่อไปเป็นปัญหาที่สองที่เขาสแกนแล้วเขาเจอนะครับ
Clickable button.
แก้ปัญหาทุกข้อ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวให้เราเลือกนะครับ แก้ปัญหาทุกข้อนะครับ
Button.
ข้ามไปก่อน
นะครับ ก็จะมีข้ามไปก่อน
Button.
ข้ามไปก่อน
ถ้าเราข้ามไปก่อนมันก็จะเตือนว่าคุณต้องการที่จะข้ามไปไหม มันจะเป็นความเอ่อมันจะเป็นอันตรายต่อการทำงานของเรานะครับ เราต้องการที่จะข้ามหรือไม่ข้ามนะครับ ถ้าเราไม่ข้ามก็ย้อนกลับมาตรงนี้ ถ้าเราข้ามมันก็จะยกเลิกพวกการตั้งค่า พวกการตั้งค่าที่มันเสนอมานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก
Clickable button.
แก้ปัญหาทุกข้อ
แก้ปัญหาทุกข้อนะครับ ผมจะป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวเครื่องผมมีความเสี่ยงต่อการโจมตีจากแฮกเกอร์นะครับ ผม Enter ตรงนี้นะครับ
Button. Avast document. Heading level four.
กำลังแก้ไขเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
Heading level.
หนึ่ง
นะครับ มันก็จะบอกว่ากำลังแก้ไขเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว มันจะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยนะครับ
เยี่ยมเลยตั้งค่าเสร็จแล้วคุณพร้อมแล้วตอนนี้
Table with two rows and two columns. Checkbox unavailable checked.
อาจ
Checkbox unavailable checked. Prevention.
เพื่อตรวจสอบ
Row column prevent check. Checkbox unavailable. Ch- row column.
ปิดใช้งานการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกเพื่อให้เป็น
Out of button.
ถัดไป
นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันทำการ fix เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ พอมัน fix เรียบร้อยแล้วมันจะอธิบายครับว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ เราก็มาเลือกที่ถัดไปตรงนี้นะครับ
Button.
ถัดไป
Button.
ถัดไป
นะครับ ตรงนี้ enter เลยนะครับ
But Avast document. Heading level one.
พบภัยคุกคามหนึ่งมัลแวร์พบ
นะครับ มันก็จะบอกว่าพบภัยคุกคามหนึ่ง malware นะครับ
แขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้อาจเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์หรือความเป็นส่วนตัวของคุณ
นะครับ แท็บที่ไม่ได้รับเชิญต่อไปนี้อาจเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์นะครับ จากคนที่เราไม่ทราบนะครับ เราไม่ได้อ่าเราไม่ได้อนุญาตนะครับ
เราขอแนะนำให้ย้ายไปยังที่กักกัน
นะครับ เขาก็แนะนำนะครับ
Table with zero rows and zero columns. Checkbox checked.
เลือกรายการทั้งหมดชื่อภัยคุกคามไฟล์ที่มี
นะครับ
Checkbox checked.
ตรงนี้นะครับเลือกรายการทั้งหมดก็คือในกรณีที่มีหลายรายการนะครับ
เลือกรายการทั้งหมด
เราไม่อยากไปติ๊กเลือกทีละ รายการแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เช็ครายการทั้งหมด
ชื่อภัยคุกคามไฟล์ที่มีไวรัส
ถ้าเราต้องการที่จะไปเลือกเองก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Checkbox checked.
เลือกรายการ
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Win thirty-two colon malware dash ten.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Win สามสิบสอง malware นะครับ malware หรือโทโทจันนะครับ
C colon backslash program files left paren, x eighty-six right paren, backslash Y T applications backslash Y T downloader backslash Y T downloader dot x.
ตรงนี้นะครับมันเห็นว่าไฟล์ตัวตัวดาวน์โหลดวิดีโอของผมนะครับ เป็นเป็นไวรัสเป็น malware นะครับ แต่ว่าผมรู้ว่ามันไม่เป็น malware นะครับมันผมรู้ว่ามันทำงานแล้วก็มีความปลอดภัยต่อเครื่อง ผมก็จะ
Clickable button.
ตัวเลือกเพิ่มเติม
ตรงนี้นะครับเลื่อนลูกศรมาตรงนี้นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมกด Space Bar เข้าไปครับ
Clickable.
สร้างข้อยกเว้น
Button.
นะครับตรงนี้พอกด Space Bar เข้าไปแล้วมันจะมีสร้างข้อยกเว้นนะครับ
Out of table.
การคุกคามหนึ่งรายการที่
Table with zero rows and zero columns. Clickable button.
สร้างข้อยกเว้น
Clickable button.
ตัวเลือกเพิ่มเติม
Clickable button.
สร้างข้อยกเว้น
Out of table.
การคุกคามจะถูกซ่อมแซมกักกันหรือ
Clickable button.
แก้ปัญหาทุกข้อ
นะ
Button.
ข้ามไปก่อน
Clickable.
การคุกคามการคุกคามหนึ่งรายการที่เลือก
Table with zero rows and zero clickable button.
ตัวเลือกเพิ่มเติม
Clickable button.
สร้างข้อยกเว้น
นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกสร้างข้อยกเว้นนะครับ ต่อไปมันจะไม่เห็น มันจะไม่ฟ้องว่าตัวนี้เป็น malware หรือว่าโทรจันอีกนะครับ ผมก็เลือกที่สร้างข้อยกเว้นนะครับ กด Space Bar ไปครับ
Dialog.
สร้างข้อยกเว้นสำหรับไฟล์นี้หรือไม่
Heading level.
เราจะเพิ่มไปยังรายการข้อยกเว้นของ
Heading level two.
สร้างข้อยกเว้นสำหรับไฟล์นี้หรือไม่
นะครับ พอเราเลือกแล้วมันจะถามว่าต้องการที่จะสร้างข้อยกเว้นสำหรับไฟล์นี้หรือไม่นะครับ
เราจะเพิ่มไปยังรายการข้อยกเว้นของคุณและจะไม่ตรวจพบเป็นการคุกคามอีก
C colon backslash clickable button.
สร้าง
C colon backslash program files left paren, x eighty-six right paren.
นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเลือกเมื่อกี้ครับ
Clickable button.
สร้างข้อยกเว้น
นะครับ แล้วก็มาเลือกที่สร้างข้อยกเว้นนะครับ
Button, Avast document, C colon backslash.
เราได้ลบมาแวร์ออกอย่างปลอดภัยแล้วคุณสบายใจได้
นะครับ
Heading level one.
กำจัดหมดแล้ว
นะครับ มันก็จะบอกว่ากำจัดหมดแล้ว เราได้ลบ malware
เราได้ลบมาแวร์ออกอย่างปลอดภัยแล้วคุณสบายใจได้
อ่าอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ สบายใจได้
Table with zero rows.
ชื่อภัยคุกคามไฟล์ที่มีไวรัส
Checkbox unavailable not checked.
คุณได้สร้าง
Win thirty-two colon malware dash ten.
อันนี้ก็จะ จะเป็นข้อสรุปนะครับ
C colon out of table button.
ถัดไป
นะครับ เราก็มาเลือกที่ถัดไปนะครับเพื่อนๆ
Button.
ถัดไป
ตรงนี้นะครับ กด Space Bar ไปเลยครับ
Button. Avast document. Heading level one.
หนึ่งพบปัญหาขั้นสูงหนึ่งพบปัญหาขั้นสูง
Heading level.
หนึ่ง
โอเคนะครับ มันก็จะฟ้องขึ้นมาว่าพบปัญหาขั้นสูงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อนลูกศรลงมาดูว่าปัญหาขั้นสูงเนี่ยคืออะไรนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
ช่องโหว่เหล่านี้เป็นการเปิดประตูสำหรับภัยคุกคามขั้นสูงอื่นๆอีก
นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ
แก้ไขทันทีเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของคุณ
Clickable heading level four.
ยี่สิบเอ็ด รายการที่มีความสำคัญเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตี
นะครับ ก็จะมีสามารถมีช่องโหว่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ช่องโหว่นะครับ ที่สามารถที่จะให้ทาง malware นะครับ โจมตีระบบเราได้นะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
การคุกคามขั้นสูงอาจเก็บไฟล์เหล่านี้เป็นตัวประกันหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของคุณจากไฟล์ดังกล่าวได้
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาจจะถูกโจมตีจากพวกไวรัส หรืออาจจะขโมยไฟล์ อาจจะขโมยข้อมูล หรือ จะมาทำให้ไฟล์เราเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ
Clickable button.
ยี่สิบเอ็ด รายการที่มีความสำคัญ
Clickable heading level four.
ระบบป้องกันเว็บแคมกำลังช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด รายการมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีระบบป้องกันเว็บ
แฮกเกอร์จะไม่สามารถโจมตีเว็บแคม พี ซี เพื่อแอบดูคุณอย่างลับๆได้
อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกระบบป้องกันเว็บแคมนะครับ ไม่สามารถถ้าเรา fix พวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีใครที่จะเข้ามาแอบดูแอบใช้เว็บแคมเราได้
Clickable button.
ระบบป้องกันเว็บแคมกำลังช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณ
Dash.
รายละเอียด
Clickable heading level four.
ไฟร์วอลล์ขั้นสูงช่วยป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เข้าใกล้ พี ซี ของคุณได้
นะฮะก็จะเป็นพวก firewall นะครับ
แฮกเกอร์จะไม่สามารถแอบเข้ามาใน พี ซี เพื่อขโมยรูปภาพส่วนตัว รหัสผ่าน และไฟล์ต่างๆของคุณได้
Clickable button.
ไฟร์วอลล์ขั้นสูงช่วยป้องกัน
Clickable heading level four.
เรียลไซต์จะปกป้องคุณจากเว็บไซต์ปลอม
นะครับ Real Site นะครับจะช่วยกรองพวกเว็บไซต์ปลอมพวกแฮกเกอร์พวกอะไรต่างๆที่จะเข้ามานะครับ
คุณจะสามารถท่องเว็บซื้อของ และทำธุรกรรมธนาคารได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นเมื่อรู้ว่าเว็บไซต์ที่กำลังเข้าชั่วโมงเป็นเว็บไซต์จริง
ครับประมาณนี้นะครับ
Clickable button.
เรียลไซต์
Clickable button.
แก้ปัญหาทุกข้อ
นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเราเจอทั้งหมดแล้วมันก็จะมีตัวเลือกนะครับว่าแก้ปัญหาทุกข้อ
Button.
ข้ามไปก่อน
ข้ามไปก่อนนะครับ ก็คือแก้ปัญหาทุกข้อก็คือเราจะเปิดใช้งานนะครับ เราจะให้มัน fix ให้อัตโนมัตินะครับ เราจะเราจะให้มันตั้งค่าให้อัตโนมัติ แล้วก็ข้ามไปก่อนในกรณีที่เราต้องการที่จะเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมภายหลังนะครับ แต่ผมจะ
Clickable button.
แก้ปัญหาทุกข้อ
แก้ปัญหาทุกข้อนะครับ ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ enter อ่า enter หรือ space bar ไปเลยครับ
Button. Avast document. Heading level four.
กำลังแก้ไขเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
Heading level.
หนึ่ง
นะครับ มันก็จะบอกว่า กำลังแก้ไขแล้วก็เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็จะทำการแก้ไขให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ
คุณได้รับการป้องกันในส่วนนี้แล้ว
มันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Clickable heading level four.
ระบบป้องกันแรนซัมแวร์และระบบป้องกันข้อมูลสำคัญจะช่วยปกป้อง ยี่สิบเอ็ด รายการที่มีความสำคัญ ข้อมูลส่วนตัวของคุณในรายการเหล่านี้จะไม่สามารถถูกเก็บเป็นตัวประกันหรือแอบดูโดยการคุก
Clickable button.
ระบบป้องกันแรน
Clickable heading level four.
อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับ
ระบบป้องกันเว็บแคมกำลังแฮกเกอร์จะไม่สามารถ
Clickable button.
ระบบ
Clickable.
แฮกเกอร์จะไม่สามารถ
Clickable. Clickable heading level four.
เรียลไซต์คุณจะสามารถท่องและทำธุรกรรม
Clickable button.
เรียลไซต์
Clickable button.
ถัดไป
นะครับ แล้วก็ไปเลือกถัดไปครับเพื่อนๆ ก็กด Space Bar ไปเลยครับ
But Avast document. Heading level one.
เราดำเนินการ Smart Scan เสร็จแล้ว เราดำเนินการ Smart Scan เสร็จแล้ว
Heading level.
หนึ่ง
นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะฟ้องว่าพอเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกว่าดำเนินการ Smart Scan เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนลูกศรลงมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
Clickable.
โปรดอย่าลืมเรียกใช้ Smart Scan อีกครั้งในเร็วๆนี้เพื่อแก้ไขปัญหาใดๆที่คุณอาจข้ามไป
นะครับ ก็เขาก็จะเตือนนะครับในเรื่องของการใช้ Smart Scan นะครับ ในกรณีที่เราข้ามขั้นตอนใดไปนะครับ
แก้ไขปัญหาการตั้งค่าระบบไปแล้วสองปัญหา
นะครับ ก็จะเป็นสรุปนะครับ
แก้ไขการคุกคามจากมัลแวร์แล้วหนึ่งรายการแก้ไขปัญหาขั้นสูงแล้วหนึ่งรายการ
นะครับ
Heading level four.
กำหนดเวลาให้ Smart Scan ทำงานเดือนละครั้ง
ตรงนี้นะครับก็เราสามารถที่จะตั้งค่านะครับ หรือกำหนดตัว Smart Scan นะครับทำงานอัตโนมัตินะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ
ทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณปลอดภัยและปราศจากไวรัสด้วยการสแกนเป็นประจำ
Clickable checkbox not checked.
ตรงนี้นะ
กำหนดเวลาให้ Smart Scan ทำงานเดือนละครั้ง
ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดให้มัน ทำงานสแกนอัตโนมัติ เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมก็จะสแกนเองนะครับ
Heading level four.
ดำเนินการเสร็จเร็วขึ้น หากไม่พบปัญหาในอนาคต ระบบจะดำเนินการต่อไปยังการสแกนถัดไปโดยอัตโนมัติ
Clickable checkbox checked.
หากไม่พบปัญหาในอนาคต ระบบจะดำเนินการต่อไปยังการสแกนถัดไปโดยอัตโนมัติ
นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครต้องการตั้งไว้ก็แนะนำให้เช็คตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ มันก็จะข้ามขั้นตอน ถ้าสมมติว่ามันสแกนแล้วไม่เจอปัญหา มันจะข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้เลย
Clickable button.
ปิดสมาร์ทสแกน
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปิด Smart Scan นะครับ
Button.
ปิดสมาร์ทสแกน
Unavailable.
คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้รับการปกป้อง
Heading level. Visited link.
Run Smart Scan
โอเค ตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ตัว Smart Scan ก็จะช่วยเช็คนะครับ ช่วยเราตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ยังมีตรงไหนบ้างที่ยังเป็นช่องโหว่ยังอันตรายต่อพวก ไวรัส พวกแฮกเกอร์ พวกมัลแวร์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Smart Scan นะครับ ช่วยตรวจสอบได้นะครับ เวลาผมทำนะครับ มันก็การทำงานหลายๆอย่างก็ลื่นก็ smooth ขึ้นนะครับ การทำงานก็ ทำให้เรามั่นใจนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จาก Smart Scan ของ Avast Premium Security นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ